สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวมา unbox เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ เพิ่งจะมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ยังไม่ทันได้แกะของออกมาตรวจเช็คกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เรามา แกะกันเลยดีกว่านะครับ มือเดียวบางทีมันอาจจะไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวต้องให้ผู้ช่วยมาหน่อยครับ ผู้ช่วยถ่ายคลิปวิดีโอ
ตามแต่ไปอยู่กันก็ได้
ครับก็แกะ บับเบิลออกมาแล้วนะครับ ก็เป็น เครื่องชาร์จยี่ห้อ Monfara นะครับ Monfara มา unbox กันดูนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับเนี่ยแค่แกะออกมาก็ ดูดีเลยนะครับ ปากคีบดูดีเลยนะครับเนี่ย ถือว่า ในความรู้สึกผมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ก็ อาจจะไม่ใช่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันดูครับ อันนี้ก็เป็นสมุดคู่มือของเขานะครับ อ่านไม่ออก <laughs> เป็นภาษาจีน นี่นะครับ แกะออกมาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ปิดกล่องก่อน เดี๋ยวมาแกะเดี๋ยวไอ้นี่กันดู ครับผมก็หลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับ แกะซองกันกระแทกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นการปรับกระแสนะครับ อันนี้เป็นการปรับกระแสนะครับ สถานะไฟนี้เป็น 12 โวลต์ประเภทแบตเตอรี่ แรงดันนะครับ รุ่นนี้สามารถชาร์จ 24 ได้นะครับ ไฟดวงนี้เป็น 12 โวลต์นะครับ 24 ส่วนอันนี้เป็นไฟสถานะนะชาร์จ สวิตช์ตัวนี้เป็น common battery นะครับก็คือแบตเตอรี่ตะกั่วกรดทั่วไปนะครับ เวลาเราชาร์จแบตเตอรี่ประเภทตะกั่วกรดก็ให้ผลักสวิตช์มาทางด้านจุดเนี่ยนะครับ ส่วนถ้าไปตรงนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ประเภทแบตแห้งนะครับเช่นแบตลิเธียมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่หลักๆที่เราจะใช้กันก็คือ common battery นะครับเป็นพวกแบตเตอรี่ประเภทตะกั่วกรดนะครับ ส่วนผลักสวิตช์มา ด้านขวามือเนี่ยนะครับ ในฝั่งนี้นะครับก็คือ จะชาร์จในหมวด auto นะครับก็คือเต็มตัดนะครับผม ส่วนผลักสวิตช์มาด้านนี้นะครับก็จะเป็นแบบ manual นะครับผม ก็คือเราจะชาร์จแล้วก็จับเวลากันเองนะครับ หรือไม่ก็จะชาร์จ ในหมวดฟื้นฟูแบตเตอรี่นั่นแหละครับ ถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเรามาดู รอบ ตัวเครื่องหน่อยนะครับ ด้านข้างของเขานะครับด้านหลัง เขาก็จะมีพัดลมระบายความร้อน1ตัวนะครับแล้วก็จะมีสายคีบแบตเตอรี่นะครับคีบแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นสายปลั๊กไฟ AC ไฟบ้านเรานะครับ หัวปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หัวปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปมาลอง เปิดสวิตช์ออนให้ทำงานดูนะครับ ผมจะเสียบปลั๊ก
หนูตั้งใจมาแล้วยังไงหนูก็
ครับเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องก็จะโชว์ 16.2 นะครับ ฝั่งนี้อ่านไม่ออกครับเป็นภาษาจีนครับ ไม่รู้จะเดาทางยังไงเลยครับอ่านไม่ออก
เขาเล่นปาร์ตี้ได้
นี่นะครับ ผมจะลองเอาแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์มาทดลองในการ ชาร์จดูนะครับ ก็ ผมจะทำยังไงให้มันแรงดันต่ำ ก็โอเคครับ เพราะถ้าหากว่าโวลต์มันสูงกว่าตัวแบตเตอรี่ที่เราจะชาร์จเนี่ยนะครับมันจะมีประกายไฟเปี้ยออกมานะครับ แล้วเราวิธีการก็คือ ผมอาจจะต้องใช้อันนี้ครับในหมวดของออโต้ ในการคีบไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหากเราปรับมา manual อันนี้มันปรับได้ไหม ก็ไม่ขึ้นนะครับถ้า16โวลต์เนี่ยแล้วเราคีบไปที่แบตมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมว่ามีประกายไฟแน่นอนครับผม ปรับมาที่ ออโต้ก่อนนะครับ 13.9 ก็อาจจะใกล้เคียงกับ แบตเตอรี่นะครับ ก็ <coughs> แบตเตอรี่มัน12โวลต์นะครับ ถ้าเราใช้งานไปแล้วมันก็อาจจะตก11 10โวลต์ประมาณนี้นะครับ ผมจะคีบ ในการใช้แบตเตอรี่มอไซค์เป็นพระเอกนะครับวันนี้เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่รถยนต์มันก็ค่อนข้างหนักนะครับ อาจจะเกะกะด้วยนะครับ ตัวนี้สเปคของเขาอยู่ที่ 5 mAh นะครับ 5 mAh นะครับ เดี๋ยวเราจะคีบขั้วบวก นะครับก็จะมีประกายไฟหน่อยๆนะครับขนาด13โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นจะได้ยินเสียงพัดลมหลังเครื่องทำงานครับ เขาจ่ายกระแสอยู่ที่ 6 แอมป์นะครับ ส่วนโวลต์เนี่ยตกลงแล้วนะครับแสดงว่า ตัวเครื่อง สามารถจับแบตเตอรี่ได้นะครับหรือว่าเหมือนกับว่า auto detect นะครับก็คือจับโวลต์แล้วก็คำนวณกระแสนะครับ อาจจะสเปคเขาชาร์จอยู่ที่ 5 แอมป์ใช่ไหมครับแบตเตอรี่ลูกนี้ 5 แอมป์ ก็ตอนนี้เครื่องชาร์จอยู่ที่ 6 แอมป์นะครับ แสดงว่าเครื่อง แบตเตอรี่ลูกเนี้ยมันไม่ได้เสื่อมนะครับก็คือ สามารถ ดึงกระแสได้นะครับ ถ้ามี กระแสแอมป์ไหลเข้านะครับ แสดงว่ามันสามารถ ชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้ เดี๋ยว ผมจะทดลองในการ ใช้ในโหมด manual ดูนะครับ ถ้าโหมด manual ถ้าเกิดมันเป็นลักษณะ auto detect นะครับ ก็ ถ้าผมหมุน volume ขึ้นไปเนี่ย โวลต์มันต้องสูงขึ้นตามด้วยนะครับ จริงๆด้วยครับ ถ้าผมหมุนขึ้นไปอีกนะครับ 13.8 นะครับ โวลต์มันต้องสูงขึ้นนะครับ สุดแล้วนะครับ แสดงว่า Monfara เครื่องนี้น่าจะจ่ายกระแสได้สูงสุดที่ 20 แอมป์นะครับ ในหมวดนี้นะครับ เราจะใช้ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ ค่าเริ่มต้นในการสลายซัลเฟตอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ ถ้า 80 แอมป์ก็แบตเตอรี่รถยนต์ รถกระบะ ถ้า 80 แอมป์ก็จะอยู่ประมาณ 15% นะครับ ชาร์จ 15% ก็อยู่ประมาณ 20% ก็อยู่ประมาณ 15 แอมป์นะครับ พูดผิดนะครับ ตอนนี้เราก็จะชาร์จสัก 13.8 นะครับ ถ้าเป็นแมนนวล ก็ชาร์จอยู่ประมาณ 12 แอมป์นะครับ สำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ผมได้ทำการเติม น้ำกลั่นเข้าไปแล้วนะครับ ผมได้แกะ จริงๆมันเป็นแบตน้ำเนี่ยนะครับ แต่ว่าเขาปิดผนึก เราก็แกะออกมาเนี่ยนะครับ แกะออกมา แล้วเราก็ทำการเติมน้ำกลั่นเข้าไปทั้ง 6 ช่องนะครับ แค่นั้นนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟื้นฟูเล่นๆไปแล้วล่ะครับ ตอนมาก็มาอยู่ประมาณแค่ 10 CCA นะครับ ตอนนี้ ผมฟื้นฟูไปแล้วก็ CCA เกินด้วยนะครับ ได้มาอยู่110 120 CCA เนี่ยนะครับ ผมเอามาฟื้นฟู ใส่ในรถไฟฟ้าให้ลูกเล่นนะครับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้ลูกเล่นนะครับของเด็กนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ ที่ผมสั่งมาเนี่ยครับผมจะมาทดลองใช้กับแบตเตอรี่รถกระบะนะครับ ซึ่งเทียบกับตัว เครื่องชาร์จยี่ห้อ Foxer 8 แอมป์นะครับมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่มัน limit กระแสได้อยู่แค่ 8 แอมป์นะครับตัวเครื่องมันก็เลยใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้มีคลิปวิดีโออยู่นะครับที่ผมใช้เครื่องชาร์จ Foxer ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับก็ใช้เวลาอยู่ 2-3 วันนะครับ ค่าความเป็นกรดแต่ละช่อง ก็เข้มขึ้นมาเยอะนะครับ CCA ก็เพิ่มขึ้นมานะครับก็ ลอง ย้อนคลิปวิดีโอกลับไปหาดูได้นะครับสำหรับ ที่ผมใช้เครื่องชาร์จ Foxer ในการชาร์จนะครับ ก็อันนี้ก็เลยสั่งมาลอง ดูนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถจ่ายกระแสได้ถึง 20 แอมป์นะครับ ก็เลย สั่งมาทดลองใช้งานฟื้นฟูกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับกับการรีวิวแกะกล่องเครื่องชาร์จ Monfara นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองหาดูได้นะครับราคาไม่แพงครับ700กว่าบาทนะครับตัวนี้ แต่ที่ผมเห็นถ้าเกิด มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ใช่ภาษาจีนนะก็จะอยู่ประมาณ900ถึง 1,000 บาทนะครับ ก็ลองหามาดูกันนะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับในการ รีวิวเครื่องชาร์จ Monfara นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมา ทำคลิปวิดีโอฟื้นฟูแบตเตอรี่รถยนต์อีกนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ